จูจ้าจีซูก้าจีซูก้าฮะจีซูก้ามีตังอีกแล้วทำไมอยู่ดีๆนี่พึ่มาอยู่ในช่องเราไม่รู้เออแล้วนายโตแล้ววันนี้เรามาทำอะไรกันเนี่ยวอนนี้คือตื่นขึ้นมาลงมาใช่ไหมแล้วน้องเคีติปก็บอกว่าพี่ครับพี่ครับวันนี้ช่วยใส่เสื้อตัวนี้หน่อยครับเดี๋ยวเราจะถ่ายคลิปกันครับเออแล้วเราก็รู้กันนั้นเลยแล้วก็จบแล้วก็ได้ได้ ่รู้แค่นี้แหละแล้วผมมาช่วงนี้มันใกล้บริเวณไทยแล้วเขาไม่ใช่จุดจีนเนาะอยากได้ตังค์อ่ะก็ไม่มีตังค์ไม่ใช่เหรอไม่มีตังค์อีกแล้วอ๋อใกล้วริเวณไทยค่ะก็เลยอยากให้พี่โตอยู่ชาวแบบมาทำกิจกรรมูุรักิจเล็กๆน้อยๆอ๋อที่ผ่านมาพี่ดูไม่รักกันใช่ไหมแต่ปีที่แล้วไงซอปีที่แล้วทำอะไรอ่ะบอกรักอ่ะอ๋อ้ที่รักเว่าที่เธอใจกันเดียวเราไม่หอมเราจริงๆ ปีนี้ก็เลยแบบมีกิจกรรมให้ร่วมกันอ๋อเป็นกิจกรรมแบบโคออปเปอรชันอ๋อครั้งนี้เราจะให้ทั้งคู่ร่วมกันทำภารกิจสำหรับคู่รักโดยการทดลองใช้ชีวิตแบบตัวติดกันอ๋อตัวติดกัน24 0ปชั่วโมงยตัวติดกันเหรอนี่ติดพอไหม อีกนิดนึงมันก็คือผสมลา่ากันแล้วละ <c oughs> ่ะ้อจะไปเป็นอย่างนี้ชอบผิวขาวแบบผิวเราเตรียมกล้วยมาด้วยเมื่อกี้เนี่ยวิ่งลงมาด้วยความด้านเริงว่าเฮ้ยเราขอกินกล้วยก่อนถ่ายคลิปนะ,ะน้องก,ก็บอกพี่ไหนๆจะกินอย่าเพิ่งกินอ่ะเป็นไงลนะ่ะกิจกรรมแรกกินกล้วยอันนี้คือเรากินได้เลยใช่ไหมคะเฮ้ยมื มันจะกึดตุกยากมือขวาครับมันยากเธอบุธถนัดขวาก็ยังได้แต่เราไม่ได้ถนัดขวาไงเขาให้ช่วยกันนี่คือจะปอกเองได้ปากใช่ปะได้ปอกเองช่วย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 เธอระวังมันหักไหมเฮ้ยทำไมปอกเป็นแพ้ใหญ่ขนาดนี้ยนะนี่ความงดงามของกล้วยอะไร่งไหมอืมเหมือนกล้วยเลยนี่คนระบายยังไงอนี่ยเพราะเอามือเราก็ไม่มีมือปอกกันแล้วนะเหลือนนิ้วก้อยไง ่้ไม่ได้อะจับก่อนอืออืโอ้นี่ไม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 ่ต้องเอาฝั่งนี้ออกฮะเพาฝั่งนี้มันเป็นตัวนี้มันตูดอันนี้มันหัวไม่บานาน่าบายชอยเธอก็จับให้มันแน่น เพิ่มมือเรามันมีเหลืออะไรอ่ะจริงๆไม่ต้องแกะให้หมดก็ได้นะครับมันเป็นแบบไฟเบอร์ไม่ใช่ไม่ใช่ไอเนี้ยไอเปลือกไอเปลือกไอเนี้ยอ๋อไอไอไออันนี้อันี้อันนี้ไอตอนไอไอพวกนี้เป็นไฟเบอร์ที่ส่งไฟฟ้าอินเทอร์เน็ตแรงสูงอันนั้นอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์และอันเนี้ยบานาน่าไฟเบอร์อันนี้บานาน่าไมชอยเฮ้ยกินได้แล้วเห็นไหมรับอืมต้องป้อนกูสิต้องป้อนกูเหรอปากใครปากมันเออไม้เมาส์ไมชอยเจ้าเขี จบคลิปอะไรยังไม่ทันเปิดเลยตอนนี้บบเป็นแค่ภารกิจทดสอบเฉยอืมเออกลัวมันไม่ออกถ้าบีบดี๋ยวมันเลยนี่ก็หมดแล้วต่ก็ติต,ต่างไปเองมันอยู่ได้ไหมะมันใช้วิจารณญาณในการรับชมเลยในการกินด้วยภารกิจที่หนึ่งทำงานบ้านร่วมกันในภารกิจนี้ทั้งคู่จะต้องใช้ความสามาคคีมาดูกันว่าจะรอด หรือคืร่วงเันจะไปทิ้งดิเรนไปทิ้งเราจะขี้เกียจด้วยกันเปิดถังขยะไหมแล้วก็ทุบ่ะเปิดถังขยะไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเราเปิดให้อันนั้นเองก็ดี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 ก็เธอบอกให้ปาไม่ปานี่ไหมายถึงว่าแบบเรายืนกันอยู่ไกลๆแล้วก็ให้เขาเปิดแล้วก็ปาโอ้ยซ้อาจะไปไหนมาตั้งหลักไงเพอานี่ฝุ่นขนแมวที่เห็นก็คือตั้งเทโป่ยมาให้พวกเราปัดเหรอเจ่ยมากถ้าเธอจะขัดเธอจะนมัไม่ยากหรอกก็แค่ขัดพื้นเนี่ย โอ้ยขนแมวเยอะมากอ่ะเิงโุ้ยทำไมเยอะขนาดน,นี้เนี่ยวันหนึ่งเราจะสูตรอะไรเข้าไปกี่กิโลกรัมกิโลเลยเลยก็ใจเย็นนะอ่ะเราโกนเลยก็ได้อันนี้นี่ก็ได้เดี๋ยวเราช่วยกวาดเรากวาดนนะ เธอมือซ้ายเธอไม่ต้องทําอะไรเลยแค่วางนิ่งๆยกไม่ทําอะไรเลยตบนิ่งๆไงเห็นไหมทําดีๆมันก็ทําไดอ้อ๋อเอาไปกวาดตรงนู้นนี่ตรงไหนตรงนี้กลางหลังเนี่ยเธอก็วางเอาไม้กวาดมาให้เราถือมาแล้วเธ<ด>อก็ไม่เป็นไรนี่ๆได้มัาทุลักทุเลนะเอาจริงจร<ป>ิงพอแล้วเธอเธอต้องกอดแถวนี้แถวนี้ทุกคนเป็นไงบ้างกับการร่วมมือร่วมใจกันสองคน น่าจะถามว่ายากหรือเปล่าหรือว่าง่ายหรือว่า,ายังไงมันก็ไม่ได้ยากอะไรมันไม่ยากขน<บ>าดนั้ะเธอไปบอกเขาทำไมล่ะมันยากมากเลยซอฟต์โล่งๆไม่อยากทำเมื่อทานแล้วอันนั้นคือง่ายใช่ไหมต่อไปเรียกว่าเป็นด่านที่1.5อันนี้1.5ไม่อันนี้คือด่านที่1อ,นนอันนี้คือด่านที่1.5นี่จะเปลี่ยนอุปกรณ์ Hello how you doing เธอรู้ไหมว่าอันนั้นเราไปใช้อะไรเธอใช้งานบ้านอุปกรณ์ผิดประเภทไม่ได้ครูกพอเสียใจฝุ่นผงตามพื้นเล็กๆก็เลยอย่างเงี้ยแบบตามซอกตามอะไรหรือบางทีทรายเมลกระเด็นออกมา ก็แบบกวาดเดี๋ยวนะเราต้องกวาดตรงไหนอะฝุ่นเราก็กวาดเก็บไปหมดแล้วอะจริงก็กวาดชั้นห่งชั้นหนึ่งไม่ควอยู่อ๋อ r h we go again อันนี้คือจริงๆชิ้นฉันต้องเดินวลชั้นหใช่ไหมโอ้ยต้องนับลยดีจะลงอะหนึ่งสอง 1, 2 1, หนึจริงๆมันก็กวาดตามโอกบันไดก็ได้นี่นี่บันไดตรงนี้เอเหนึ่งสอง้เนี่ได้เลย ออกมาอย่างนี้ใช่นี่แงเป็นไงใช้ให้ถูก<า>ตัวฉันอยู่ตรงนี้ให้เธอเว่นกวนโยนได้เหรอเล่นกวนผมโยนเอ็นเอ็นท r ีแก a v i t y เออเออเออจะไปยากเลยนะซ้อมเออง่ายกว่าเมนะื่อกี้นะแต่เมื่อยหน่อยแค่นั้นเองหาได้ย,ย,ายากมากว่านี้ไหม ได้อ้าวอยู่เลยนะเนี่ยเออเอเอเนี่สองขั้นก็พอเพราะตัวติดแค่สองคนเอาไว้ตัวติดกันสักสิบคนนั้นแล้วค่อยมากว่ากันสักสิบขั้นเลยจริงเย้โอเคอ,อ,อันนี้ภารกิจหนึ่เสร็จแล้วเรียบร้อยียจะปากเขาป่วยต่อไปภารกิจที่หนึ่งจุดเก้าเราจะไปสองแล้วไปสักทีเถอะเอาไหนไปทิ้งหรอใช่แล้วแหละสองสองก็รู้นี่อะไรอ่ะ นี่มันคิดทุนละบาทสองคนยี่สิบสี่ชั่วโมงไงวะรถถ่ายใหญ่ยังไม่มารลุหน้าหมู่บ้านมีถังถ่ายใหญ่อยู่โอ้ยมุงการมาย่างไงเอ้าจริงๆตอนนี้เอาถุงเปล่ามาใส่ถ้าเปออเนี่ยเสร็จแล้วเสร็จแล้วปัดมือปัดมือปัดมือโอ้ยครับนั่งเลยดีกว่ามาเดินสองจั่นั่งโอ้หล้อความยากอ่ะไม่ใช่เดินไปทิ้งหรอกอ่เราไปข้างหลังโอเคเรามาข้างหน้าอ่ะจะจะเอ้ยมันจะไปยากอะไรครับจะยากอะไรปัดมือปัด เราก็วางไว้ตรงนี้ต่อไปก็ตัดทันดิชั่นทันดิชชั่นกลับมาปักมือปักมือเหนื่อยมากเลยร้อนอากาศร้อนมากเลยวันนี้ใช่วันนี้ฝนตกด้วยเออวันนี้ฝนตกใช่แดดออกด้วยใช่มีลมแรงอืมมีคลื่นซัดนกพายุออกจากฝั่งอืมกพายุออกจากฝั่ง ภารกิจที่2เล่นดนตรีด้วยกันภารกิจนี้เราจะให้ทั้งคู่เล่นเป็นโนไฟฟ้าด้วยกันมาเอาใจช่วยกันนะครับว่าทั้งคู่จะทําได้หรือไม่ได้เล่นได้เป็น่ะไมนต้องเล่นเพลงอะไรอ่ะได้แบบร้องเลยครับร้องมันเริ่มที่ดีนี่คอร์ดดีดีมากมากไหนอ่ะเี้ไหนเออสามอันนี้ใช่าอ่าอนี่คือดีอันนี้คือดีอันนี้คือไม่ดีไม่ใช่อ่าแล้วก็เริ่มมาจับจับมือกันเลยจับเหมือนกันเลยเอ เดี๋ยวแ้วเราจะไม่ได้อะเอคืออะไรเอคือลานี่จเอหรือจะลาเอมันคือลาไงเอเท่ากับเธอบอกอันนี้เล่อันนี้เธอบอกเลแล้วอันนี้เธอมาบอกเอสรุปเธอจะเอาเอาไหนเอา D C ซ F เอฟหรือเธอจะเอาโดเรียนจีปาซองอาดีก็ได้ดิดีเอเอคืออะไรนะลาก็เธอบอกให้เราพูดว่าเอเลือกสักอย่างนะเธอก็มาถามว่าเอาโดเรียนนี้ได้ไหมอ่ะเลปัลาใช่แล้วก็มี จะคล้ายๆกันเลยนีวเราก็มีแค่แาาน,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 นี้ท่าท่ามไปอย่างเงี้ยท่าไปอย่างเงี้ยก็ได้ไอ้ยิ่งโป่งอะไรนะโป่งกดอะไรนะตัวนี้ตัวดี้เหรอใช่จะกดท่านี้ก้นเหรอได้สามคอรเลยเหรอยังยังไม่จบ ใครบอกว่าเราแคนดอนะแม่แค่เริ่มก็ปวดหัวแล้วพยายามต่อไปนักรับคุณซอสการของแคนนอนมันคือมันคือวนวนแบบลงมาสี่ตัวสี่ตัวเสร็จปุ๊บมันจะขึ้นมาหนึ่งตัวทุกอันมันก็เป็นตัวได้หมดอ่ะสี่ตัวมันีคอร์ดคอร์ดคอร์ดแรกคอร์ดแรกมันคือย่างงี้ใช่ไหมอย่างงี้คือตัวอะไรอันนี้คือตัวเลไงเลแล้วลงมาสี่ตัวมันก็จะเป็นลาอ่าแล้วก็ขึ้นมาตัวหนึ่ง แต่ที่นี่มันเป็นคอร์ดดีใช่ไหมมันเลยติด F ชารเธอรู้ตัวเองพูดเหมือนเธอรู้เรื่องอยู่เลยเรียนสอนยังไงอ่ะกัน่านี่ไม่ก็จบแเลยก็ต้นเปิดตอนนี้ก็ต้นเปิดเนาะ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเธอ oh, <okay. S 2> เเ,เล่นมือขวาให้อนะแน่นที่ซัมซ่าเขาทำได้มาเธอลองเล่นเมลโลดี้ที่เธอต้องเล่นให้ฟังก่อนได้ไหมเออให้เราแบบเต็มตัวเต็มใจเราไม่ได้เล่นนานเราเล่นถ้าทีเธอเล่นเนี่ยเราเพียงงี้ เล่นได้เสร็จปุ๊บมาดูจังหวะหนอ่อย <_ D> เรื่องเนี้ยยากที่สุดเลยอ่ะโอ้เร็วชิไหมเดี่ย <_ D> โอ้แสดงว่าจะปิดอยู่ที่เราใช่ปะ่ะ <_ D> ใชอ่อย่าย,ยิ้มแบบนั้นดิตอนนี้เหลืออีกสองห้องก็จะจบแล้วสองห้องใช่ ภาร,ก,ารกิจที่3มเขียนจดหมายบอกรักมาเลยทาเป็นคู่รักกันก็ต้องแบบเคยแอบ,บชอบกันเคยเขียนจดหมายบอกรักกันเราไม่เคยแอบ,บชอบได้ไหมไม่เคยเขียนจดหมายด้วยเราอะเคยแอบ,บชอบเธอนอั่นแหละแต่ไม่เคยเขียนจดหมายอ่ะงี้ก็ผ่านโปรเซสเป็นแฟนไม่ได้ดิอ้าวแล้ววันนี้เราเป็นแฟนกันได้ไงอ้าวต้องเคยแอบ,บชอบกัน เช็คเคยเขียนจดหมายรักอาจจะเป็นช่องแชทเออเป็นแชทรักอะไรอยนี้เออเช,ช็คเช็ค,ชคเป็นแฟนกันเช็ค,ชคอ่ะเสร็จแล้วแล,แล้วไงต่อพี่ชาบอกเมื่อกี้บอกว่ายังแบบไม่เคยเขียนจดหมายจริงไหมเออไม่ล้วนก็จะมีอุปกรณ์ให้การให้เขียนจดหมายแบบไม่แน่ มีเเยยยอะด้วะ้วฮทำไมซองคิตแคทน่ารักจังของปีนี้นี่ของปีนี้ปะเออใช่แต่ต่างจริงปีก่อนเราก็จำได้เฮ้แต่ปีนี้โว่น่ารักมากเลยอะ่ะมีหลายโอ้มี6ลายมีหกลายแล้วที่สำคัญคือมีเอ็นนี่ด้วยอะ่ะเราเพิ่งเห็นมีสปอร i ตสปายสแกนได้ปะสดดดแกนสแกนสแกนโอ้โหสแกนเร็วมากเฮ้ย อยากให้รักเราบานฉ่ำเหมือนดอกไม้บานยามเช้าอนนะอนองนี่ตรงกับอันนี้พอดีเลยชื่อโอ้นี่ไงแกนของลายดอกไม้พอดีเลยอะแล้วอย่างงี้ถ้าเราสแกนรูปรูปรูปอะไรดีนี่ไหมตัวล็อกไหมเออเพลย์ลิสต์แจ็ต่างกันป่ะตัวล็อกแอบรักตลอดแอบหยอดทุกวนันเมื่อไหร่จะหันมาแอ,อบรัก เกี่ยวอะไรกับตัวล็อกเหมือนแอบล็อกออแอบล็อกเธอมา,มาเวนีว้เหรอเออแ่บปองลูกปองเฮ้ยสนุกอะ่ะเฟรนเลนไทยว่าเลนไทยนี้มีแต่เพื่อนอ้าวเล่นเพื่อนซะด้วยเล่นเล่นไม่เล่น,นเพื่อนไม่เขาหมายถึงบอกรักเพื่อนบ้างก็ได้เปล่าวาเลนไทยพวกเราผูกติดแงว่าต้องบอกแฟนฉะงั้นเราจะบอกรักน้องดีนก็ได้นี่เรารักน้องอู๋เพราะฉะนั้นพี่จะแบ่งคิดแคทให้ เนี่ยบอกรักน้องๆองทุกคนเราต้องมาเขียนจีเขามีพื้นที่ให้เราเขียนได้เราจะมาเขียนการหุ้ยที่ยอดเอาไว้แบบเป้บอกรักเพื่อนรักแฟนน้องรหัสพี่รหัสน้วยรหัสนุ้ยอะไรเอามาครับมีกติกาไหมฮะโจทย์ก็คือบอกรักโดยห้ามมีคำว่ารักแล้วก็ต้องบอกตอบคำาอย่างเงี้ยครับ เหมือนว่าต่อคำเหมือนโดมิโนะค่ะแบบคำต้นคำปลายเชื่อมกันเช่นประเทศไทยแล้วก็ไทยแลนด์โอลี่อะไรอย่เงี้ยแล้วก็โอลี่เฟสนี่เลยความรักที่ให้ครับโดมันจะโดข้อหมายดีๆเนี่ยดีก็นี่ไงรักเธอห้าแฉกห้าเท่าเลย เปิดฝาไม่ออกช่วยชมันมันแน่นจักไหนอ๋อโอ้ยแล้วเรามือซ้ายเราเขียนไม่ถนัดอะลองดูเ้่เข้าไปเขียนอะไรแบบไหนก็นเลิฟบ,บอกรกักรับโดยที่ไม่มีคําว่ารักเลิฟไง เบ,บส,<ม>ส <า S 1> ิคเอ็มแอมแอมเนีสักลูสักลูลสักลูไม่ใชใช่มันเป็นรอเรือรอลิงอ๋อมันเลยต้องเป็นซอโซ่มันสักลุกเออทำไมลุกอะมันคือสักลุกเอ้ยเขียนยากจากังค่อยๆดีถ้าเราเขียนอยู่เราจะบอกรักว่าซักลุก <laughs> หรือบอกก็ไม่รู้นะอ้าวอ้าวเราว่าซักลุกก็ดิงดีกว่าซักลูซักลุกนี่อันที่หนึ่งเธอก็ต้องเป็นลุกอะไรสักอย่างเราเขียนลายหน้าหมีน้องหมีลุกเข้าไปในใจเธอนี่นี่แปลว่ารักทะลุมทะลวงทะลวงเข้าไปเลยอ๋อแบบเข้ามาอยู่ตรงกลางใจใช่แล้วทุกเข้าไปในใจเธอนี่เธอ <laughs> เธอลุกเข้าไปในใจเธอ เธอเดี๋ยวเธอต้องตามไปเธอเราเอาเอาลูกโป่งนี่แหละจะเขียนได้แพ็กลูกโป่งลุกเข้าไปในใจเธอเธอลูกโป่งมีสามใบพอดีเลยงั้นเราจะหาสามพยางเธอทั้งนั้นไงเธอเออเธอทั้งนั้นเธอใช้มือดีอยู่นะเราเธอทั้งโน้นใช่หาคำประหลาดเธอทั้งโน้นไม่ต้องเป็นเธอ ทางนุ่นแต่ก็เธอเริ่มเทรมก่อนอะอันนี้ไงเจอทางนุ่นแปลว่ารักจะเลือกลายหัวใจอันต่อไปได้เป็นหัวใจแบบ น่าร oh, ักใหญ่ๆทั้งโน้น s noun n o u เธอเคยเห็นคนเวลาเขาเป็นแฟนกับเขารักกันปะเขามักจะพูดภาษาไม่เป็นภาษาน่าจะนุ่งนิ่งนุ่มมุมอนี้อ๋อก็แปลว่ารักทำมันหยงเนาะทำมันโง่ทำมันแปลแล้วมันดูไม่น่ารักเลยปฟงเปล่งแต่โทรเช้าเช้ายี่ถึงเขาเปล่าปฟงเปล่งได้หละเธอจะเขียนอะไรนะ noun stop loving you ไม่มีคำว่ารักแต่มีคำว่า เออโน,น้นเขียนเสร็จไม่กล้าแกะกินแล้วอยากเก็บไว้อะเอ้ยดีนะเลิฟวิง่งเลยอยู่นี่น่น <'t> <laughs> ารัก don't stop loving เขียนอะไรต่อเนี้เอาตัวล็อกแล้วกันนะ <Lock. S 2> ตัวล็อกน่าล็อกก็เหมือนน่าละเอออยู่ยู <laughs> <laughs> เลยเข้ากับตัวน้องมากอะไรอ่ะ you will be in my heart รอ้ไหม you will be in my heart เออใช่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 เพลงชอบมากเลยไม่ทราบซื้อหน่อยหรอนี่นะเพลงไมนอนขื่นเราชอบเรื่องนี้มากเลยเรื่องทาซานเจ้าป่าใช่อ่ะเจ้าป่ามันไลออนคิงอ้าว ันนี้ไม่เตียมก่อนเลยวล่าเราจะทำอะไร <S <S นี่ไงเอาสุดท้ายมันลูกหัวใจพอดีลูกหัวใ,ใจนี่นั้งนว่าจะหยิบถุงคิดแก้ให้มาโชว์ด้วยกันแ,กแกอยู่ในหัวใ,ใจจนมันเฮิร์ตเฮิร์ตไม่รู้ต้องทำ จำได้แจฟเคยหลบเ s n เราใช่ไหมฮะเราจำไม่ได้ว่าเราคุยกับเธอในนั้นนะแล้วเราคุยกับใครอะเอมเเราคุยกับใครอะจำไม่ได้ว่าเราคุยในเอ็มกับเธอเราคุย Facebook กันแล้วไม่มี Facebook ตอนนั้นมี Facebook แล้วไปไหนตอนนั้นะมี Facebook แต่ยังไม่แชทเฟซคุยกันแชทแล้วเอาละเอ็มเเราคุยเธอไปคุยใคร สกายอ๋อสกายไม่ใช่แมนเช่นจะคุยกับใครจะคุยกับใครก่อนสกายสมัยก่อนอ่ะมันล็อกอินด้วยอีเมล msn สรุปแชทเฟซนี่คุยไหมคุยทำไม่ได้อ้าวแย่ละสิน่าจะคุยกันแบบช่วงเขาไม่สนใจเราแล้วไอ้ไม่ช่วงจีบก็เฟ e บุ๊ k นี่แหละเขาเคยจีบเราด้วยเหรอเคยจำไม่เห็นได้ ก็เธอจำไม่ได้อ่ะเอาจีบเหรอจีบเอาละครับจับให้หน่อยสิหัวใจนี้มีแต่ซอคนเดียวไม่ยอมแบ่งคิดเค็ดให้ซอกินอ้าวจบเป็นเวแก่งแย่งมรดกกันเลยไม่ยอมแบ่งใจแล้วนะนี่แล้วก็แถมให้ด้วยอ้ยวาดลูกห้ด้วยจริงจอบ น่ารักนี่เป็นไงผลงานดิเฮ้ยไม่เคยเขียนหน้าสรงคิดแคทอย่างนี้เลยอะแล้วว่าสนุกมากเลยนะเขียนไว้ให้แบบไปให้คนนู้นคนนี้คือน่ารักนะจริง อกลายที่เราชอบได้เลยสรุปอ่านทั้งหมดนะคะเริ่มตั้งแต่แซ l ลุกอ่าแล้วก็ล mm ุก hmm. เข้าไปในใจเธอเธอแทนโนนส์โนนส์อะไรวะโนนส์ stop loving you yeah. you will be in my heart เออแล้วก็อะไรนะแล้วก็แปลเป็นภาษาไทยว่าหัวใจนี้มีแต่ซอฟคนเดียวไม่ยอมแบ่งใครแล,แ,ลนะแล้วนะแล้วก็มีรูปจอกกับ เกลียอะไรแบบไหนก็เลิฟนะครับถ้าต้องไงปกมือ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  <c oughs> ยากเฉยๆเย้ยปัดฝุ่นปัดฝุ่นปัดฝุ่น,นกินกันเถอะนะคะกินอันไหนดีอ่ะให้ชอบเลือกเลยอ,อยากเก็บไว้ทุกนันเลยยากเอาซักลุกล,ละกันนะน่ะชาร์ดึงชืบเอ้ยมันง่ายกว่าที่คิด เนี่สำหรับวันนี้นะคะอ,อร่อยมากขอบคุณคะอ,อร่อยจ้าเพราะมันมีบัฟของคำว่าซักลุกมาเลยอร่อยขึน้นนี่เนี้ยอาจจะต้องอร่อยมากแน่ๆเลยเพราะมีลูกจิ้งจอกค่ะที่ด้วยจริง